แคทโซคิวสวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตน้องๆที่เข้ามาใหม่เหมือนเช่นเคยนะคะ คอกนี้เข้าสี่ตัว จะมีเพศชายสองตัว เพศหญิงสองตัว คอกนี้เป็นสี blue point ตาสีฟ้าค่ะ เด็กๆอายุหนึ่งเดือนสิบเจ็ดวัน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทานอาหารเม็ดเป็น เข้ากระบะทรายเป็นแล้วค่ะ จะมีน้องๆตัวไหนว่างบ้าง มาชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มจากน้องตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นเพศหญิง ตาสีฟ้า จมูกสีดำ หูสีดำ ใส่ถุงเท้าทั้งสี่ข้างค่ะ น้องนิสัยขี้เล่น ขี้อ้อน น่ารัก เข้ากับคนง่ายค่ะ น้องตัวที่สองค่ะ น้องเป็นเพศหญิง ตาสีฟ้า จมูกสีชมพู มีลายจุดค่ะ หูสีดำ ตัวนี้นิสัยขี้เล่น สินสอดอยู่ที่ สี่พัน ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวที่สาม ตัวนี้เป็นเพศชายค่ะ ตาสีฟ้า จมูกสีดำ หูสีดำ สินสอดอยู่ที่ สี่พัน บาทค่ะ ตัวที่สี่ค่ะ ตัวสุดท้าย ตัวนี้เป็นเพศชายเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จมูกสีดำ ตาสีฟ้า หูสีดำ สินสอดอยู่ที่ สี่พัน บาทค่ะ